ตั้งใจไปเสียวได้เสียวเกินคาดค่ะ ใครที่ชอบเล่นรถไฟเหาะดูข่าวนี้นะคะ อันนี้คือ Silent Course ค่ะที่สหรัฐนะคะ รู้หรือเปล่าว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยขัดข้องไปสักสี่เที่ยวนะคะ และนี่เป็นบรรยากาศรอบล่าสุดที่เสียวสุดๆ เพราะพอคุณซื้อตั๋วปุ๊บก็เสียวปั๊บเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเจ้ารถไฟเหาะ Silent Course ค่ะ มันขึ้นไปค้างเติ่งอยู่บนความสูงที่โอ้ยสุดๆนะคะ ประมาณ สี่สิบเก้า เมตรนั่นเองค่ะ เหตุการณ์ครั้งล่าสุดก็คือ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นี้แหละ ไปหยุดนิ่งแล้วก็ค้างเติ่งอยู่บนนั้นนะคะ ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องรีบขึ้นไปช่วยผู้โดยสารที่รักความเสียวนั่นเองนะคะ โอ้โห แล้วดูค่ะ บรรยากาศค้างเติ่งนี่คือ สี่สิบห้า องศาเลยนะทุกคน คือมันเห็นระหว่างสวรรค์กับนรกเลยทีเดียวนะคะ น่ากลัวมากค่ะ แต่ว่าก็โชคดีนะคะ ที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เขาช่วยไว้ได้ แล้วก็ทำการรีสตง restart กันใหม่ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าตั๋วรอบนี้เที่ยวเดียวคุ้มสุดเสียวสุดนะคะ เพราะไม่ใช่แค่ขึ้นไปค้างให้ดูบรรยากาศนกนกโบยบินนะ แต่ตอนลงค่ะ ไอ้รถไฟเหาะเนี่ยมันใช้ไม่ได้เนาะ เราก็ไม่มั่นใจว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่า เขาก็เลยให้เดินบันไดฉุกเฉินแคบๆ จากความสูง สี่สิบเก้า เมตรบนนั้นน่ะ คิดดูดิ โคตรจะเสียวเหมือนได้โบนัสพิเศษ คือแบบขาเขอสั่นไปหมด ความสูงที่ไปติดอยู่เนี่ยไม่มากไม่มายพอแค่ให้หัวใจวายเท่านั้นเองก็คือเท่าตึก สิบหก ชั้นนะคะ สงสัยใช่ไหมทำไมแหมคนมาลองเยอะก็นี่เป็นเครื่องเล่นตัวใหม่เอี่ยมล่าสุดเปิดตัวปีนี้เลย เกิดเรื่องไปแล้ว สี่ ครั้งด้วยกัน รอบแรกก็คือ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ไปค้างเติ่งอยู่รอบหนึ่งนะ แล้วก็มา สอง กรกฎาคมอีกหนึ่งรอบผู้เล่นก็ต้องเดินเสียวลงมาอีกนะคะ สิบเก้า กรกฎาคมอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มา ยี่สิบสอง กรกฎาคม ก็ยังจะเปิดสวนสนุกกันอยู่ ทางสวนสนุกว่ายังไงก็ออกแถลงการณ์นะคะ ว่าการที่เครื่องเล่นมันหยุดเล่นเนี่ย เออ มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบความปลอดภัยอัตโนมัติ พอมันผิดปกติแป๊บหนึ่งมันก็เบรกนะคะ แต่มันก็ไม่ควรไปเบรกให้เราหัวห้อยอย่างนั้นไหมทุกคนนะ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร เจ้าหน้าที่ช่วยได้ปลอดภัยทุกครั้ง <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็มีเสียงวิจารณ์จากสังคมออนไลน์แบบกระหึ่มเลยก็ลองคิดเล่นๆนะคะ ถ้าได้บัตรไปเที่ยวฟรีแล้วก็ทุกคนจะกล้าเสี่ยงชีวิตหรือเปล่า หรือว่ามันคงจะมันแบบสุดเหวี่ยงไปเลยแหละ